เราลงเรือแล้วนะครับ ขณะนี้
นี่คือพิกัดต่อไป
แจฟันใส่
เชียวไฟกินเคลียร์หน่อย
หัวพายไอ้ใส่ตาบอดเลย หัวใบพายบอดเลย
เรามีฝีพายสองฝีพายนะครับเรือของเรา
พยายามอย่าให้เห็นหน้าไอ้คนพายเรือนะครับ
ก็มีผู้หนึ่งอยู่พี่ครับ เป้าหมายของเราน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าดูจาก GPS
ตัวก็จับที่เอดัมที่อาเด็ดคนนั้นนะ
นี่เขาไปเกาะลูกนั่น เกาะโพดนั่น
อาตมุกน้องมวยด้วย
เราหน่วยขนุ่ยให้หมดไหน
โอ
ไอ้นี่เจ้าทุกที
้
เป้าหมายของเราก็ลดลงเรื่อยๆนะครับจาก182เมตร ก็80 180
กินเขาที่ละ
179 นะฮะครับ
กินเขา
ถ้าเราดูจากนี้แต่กล้องผมไม่ชัดนะ
เอาเขาไม่เคยดู
โอ้ลูกเป็ดหลายเว้ย
จะดูมองไหนเนาะกล้องบ่อย
ลูกซองยิงเลยนะลูกซอง ไปไก่บินขึ้นยิงเลย
แกก็เพิ่งจับมือเล่นไปแล้ว
ไม่ชัดนะครับ
โอ้เก็บนี้
ไปบ่งใดพอ
เยอะลูกทรงเลยเละช่วย
เลี้ยวขวาครับโอ้เลี้ยวซ้ายครับ
เอา
ซ้ายบอก
แมนซ้าย
นี่ละเขาไปป้องนี่ละ
เหมือนสมกเลยจับเลย
เหลือ158นะครับ158เมตร 157
โอ้หน่อย
โอ้
55
นกเป็ด
54นะครับ
นี่เป็นอะไร
เห็นบ่นกเป็ดนี่พอ
เราก็จะ
อยู่ไอ้ ดัก
ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับนกเป็ด
นกเป็ดน้ำ
เราจะบินยังไม่สูงครับอยู่ประมาณ
เมืองตอมเด้ออีพอเอ้ย
เหนือน้ำ
นี่แล้วครับ
บ่มีบ่
ครับ
ผมมีติตี้
จวดอย่างเดียวเลยพี่
แกจะอะไรวะ
นี่มาฟังวันนี้กันเนาะปากเลยดิ นี่ครับ วันนี้แต่เราเรียกที่นี่ตรงนั้นครับ
นี่บอกอะไรแล้วตด
ไปอีกไปอีก
บ่หูเลย GPS บ่ได้อยู่นำผม
เหลืออีก60 เมตร
จุดขาวๆที่
เลี้ยวซ้ายไป
เหมือนเรือเรามุ่งหน้าไปหาก็คือวั
ออกไปทางซ้าย
ดถ้ำแก้วนะฮะ
คุณลาผู้เผยอยู่แถวนกเจ้าน่ะนกกระย่าง
นี่นะครับนี่คือวัดถ้ำแก้วที่ อยู่ที่ใต้บ้านลุมพุก ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์ของเรานะครับ ถ้าอยู่บนหอนั้นมองมาก็คงเห็นบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำห้วยตึกไม่ใช่ครับ
เดี๋ยว
ห้วยโอตลัดครับ
เบาก่อนเบาก่อน
อ๋อเดี๋ยวหาของ
นี่นะฮะเป้าหมายของเราเท่าที่ดูจาก GPS ผมคิดว่าน่าจะอยู่จุดนี้นะครับ
ทุกเส้น
GPS มันสา
จอด ยังเรือมันก็มีนะ
นี่ครับ เราก็จะพอเห็นว่า
นี่ค่ะเดี๋ยวอายุ
เป้าหมายของเราจะ
แม่นเอาเดี๋ยว
ใกล้ลงไปเรื่อยๆเหลือ 12
จากเวบันซิ่งเนี่ยนะ
ป้าสวบ
11นี่ฮะถึงจุดหมายแล้วนะครับ
เด็กกรเลิงเว้ย
ถึงแล้วบอก
ถึงจุดหมายจุดที่1นี่คือ GPS มันถึงแล้วแต่ว่าเราก็ต้องโยกหา
บ่ต้องโยกก็ได้มั้งตัวนี้
เนี่ย
ได้แล้วบอกท้ายแล้วบอก
ถึงแล้วแต่ว่าบ่ได้ถ่ายบ่ทันเพราะว่าถือ GPS มันเป็นวิดีโอ
วันนี้ เดี๋ยวถ่ายก่อนแป๊บนึง
นี่นะฮะ ใส่ละ ต่อแล้วนะครับ2เป้าหมายของเราคือ041 8028แล้วก็160 622 7628นะครับ ก็เมื่อกี้เราก็ได้ไปแล้ว8028ครับแต่ตอนนี้มันเป็น8027กับ76 76อย่างนอกนี่ป่ะนี่ เลื่อนล่างไปแล้ว28ครับ ก็ถือว่าสำเร็จครับ ตรงนี้
นั่นคือริมตลิ่ง
นี่คือเราอยู่จุดนี้นะครับ ป่าเปลี่ยนแปลงครับผม
ไม่รู้ว่าพิกัดให้มาอย่างไหน
<laughs> ไม่รู้พิกัดให้มายังไงหรือว่าแต่น่าจะเราน่าจะจับไม่ผิดนะครับ เราแปลงจาก GIS มา
ศัตรูได้หนึ่ง
ก็ไม่เป็นไรครับเขาอาจจะจับตรงนู้น แต่ว่า
ไปปล่อยไหม
พวกเราเลือก
ไปเลย
กลางแปลงมาอยู่ตรงนี้ ครับก็วันนี้ก็คงถือว่า
ภารกิจ
สำเร็จไปแล้ว1จุดไม่ใช่1จุดนะครับได้เราได้4จุดแล้ว
5 จุด
5จุดกับจุดนี้นะครับต่อไปก็คงถอนกำลังครับเพราะว่า
ทำแล้ว
ขณะนี้ก็
อย่าเพิ่งปล่อยเด้อต้นเด้อเดี๋ยวจะพาไปกลางเขื่อนกลางอ่าง
16:30 นะฮะ
หรือ 4:30
4:30ได้เวลาครับถ้าหน่วยงานอื่นก็เลิกงานนานแล้ว แต่ป่าไม้เราก็ ยังอยู่ในพื้นที่ครับ
ไม่มีโอทีครับไม่มีโอที
มีแต่อู้กับอู้
มีแต่อู้ครับ
เราอู้ไม่ได้ฮะเพราะว่าเราเป็นคนอีสาน
เราไม่ใช่คนเหนือ
<laughs> เราไม่ใช่คนเหนือ เยยเขมรบ้านเองนะ
แต่งตัว
แต่พูดลาวก็ได้แต่ว่าอู้เหนือบ่ได้
เรา